สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหนวดล้มโต๊ะทั้ง สาม ช่องทางด้วยนะครับ ทั้ง TikTok แอปสีแดงและแอปสีฟ้ากันด้วยแล้วกันนะครับ เมื่อวานเป็นไงกันบ้างครับสำหรับตัวเน้นหน้าช่องนะครับ ก็ไม่ทำให้ผิดหวังอีกแล้วนะครับ ที่ผมให้ไปทางด้านของโมนะครับ ก็บุกไปชนะสตาร์เบกได้นะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งใครที่ตามนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับสำหรับแนวทางตัวเน้นหน้าช่องในวันนี้นะครับหนึ่งคู่ที่ผมจะหยิบยกมาให้นะครับก็มองไปที่ศึกนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งกันได้เลยครับ เอส เค บาร์นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนพบกับทางด้านของไวกิ้ง เอฟ เค สำหรับคู่นี้นะครับเมื่อเปรียบเทียบในเรื่องของอ่าอันดับตารางคะแนนแล้วเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าอันดับตารางคะแนนของพวกเขานะครับสูสีกันมากเลย แต่ว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของฟอร์มนะครับในช่วง ห้าหก นัดที่ผ่านมาทางด้านของ ไวกิ้ง เอฟ เค นะครับมีฟอร์มที่ดีกว่ามากๆเลยครับและคู่นี้นะครับผมบอกได้เลยว่าแปลกมากๆทั้งๆที่ ไวกิ้ง เอฟ เค นะครับมีฟอร์มที่ดีกว่านะครับแต่วันนี้มันให้ เอส เค บาร์เนี่ยเป็นฝ่ายเปิดกำแพงมาซะเอง แต่ผมมองว่า เอส เค บาร์ครับที่ได้เปรียบในการเล่นในบ้านน่าจะเปิดบ้านเอาชนะและเก็บสามแต้มไปได้อย่างแน่นอน